ว้าว กดแล้วครับ เก่งมากเก่งมาก กดแล้วลูก เก่งมากเก่งมาก เอ็นดูเขาเอ็นดูหนูตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเขา อันนี้เขากดมาหาหนูเองนะ ไม่ได้กดไปหาเขา พี่ตีใจดีมากอ่ะ คือเป็นดาราท่านหนึ่งที่เรารู้จักตั้ง คือใครจะไม่รู้จักก็ไม่ได้เข้าใจปะ ยังไงก็ต้องรู้จักยังไงก็ต้องจำผ่านหูมาแน่ๆอ่ะ ซึ่งเขาก็คือคนในหนึ่งคนในวัยเด็กของหนูที่แบบที่หนูรู้และจำหน้าได้จริงๆอ่ะ มีอยู่ไม่กี่คนหรอก แต่แบบโอ้แบบตอนนี้รู้สึกแบบว่า ซึ้งใจที่เขาแบบทำให้ขนาดเนี้ย แบบว่า เขาไม่ได้อะไรเลยนะจากตรงเนี้ย การที่เขาจะมาพูดเรื่องของหนูให้อ่ะ แบบ คนอย่างพี่โกติเราต้องเป็นอย่างนั้น ทุกคนต้องเป็นคนอย่างพี่โกติเข้าใจปะ รู้จักให้โอกาสคน รู้จักเมตตา จริงๆเธอมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ถ้าเราจะให้ใครสักคนได้อะทำเถอะจริงๆ ดีจริงๆ แล้วก็อยากเป็นคนแบบนั้นเช่นกัน อยากจะมอบความรู้สึกนี้ให้คนอื่นด้วยอ่ะ แบบเขาจะได้เข้าใจ เออ ดีมากเลยอ่ะ ว้าว <laughs> แต่ว่าพี่แกน่ารัก ยัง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 จำภาพไอเนี่ย ไอที่ใส่วิกแล้วก็ที่มันเป็นเพลงอะเพลงอะไรนะ ที่เขาใส่วิกแล้วเขาก็มาเป็นเพลงอะที่น่ารักน่ารักอะนางเอกอะเป็นเพื่อนอะ <laughs> ไม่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 ใช่หอแถวแตกที่ที่เขาร้องเพลงให้กำลังใจอะที่นางเอกเขาแบบอัดวิดีโอร้องเพลงให้กำลังใจพระเอกอะสุดเขตปะใช่ปะแสบสนิทไม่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 รู้จำไม่ได้ ที่เขาอัดวิดีโอมันเป็นหนังนะอัดวิดีโอแล้วก็เขาก็ใจสู้หรือเปล่าปะเออนั่นแหละ ตอนนั้นคือแบบรู้สึกแบบว่าดูดูจำซีนนั้นอะคือจำได้ขึ้นใจเลย เออ ใช่ใช่แต่สนิทเออคือหนูอะจำซีนนั้นได้ขึ้นใจเลยอะแบบจำได้ตลอดเลยแบบมันน่ารักไงแล้วก็ไม่คิดว่าคนในนั้นอะที่เราแบบมองว่าน่ารักอะเขาจะมาอยู่อย่างเงี้ยสุดแบบขอบคุณมากมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ จริงๆแล้วอะเมื่อกี้อะแซก เอฟ บี ไอ อะไอทหารอะมันจะมาตีหนู ตอนระหว่างพี่โกตีอะกดมาสิบกว่ารอบฮาน่าก็เป็นแบบนี้ให้โอกาสคนใหม่ๆพัด เออน่ะช่างมันเถอะ หนูไม่รู้แต่สำหรับหนูหนูมองว่าพี่โกติเป็นคนที่น่าเคารพแล้วก็น่าทำตาม ใช่ เซ็กคนเท่จริง หนูหนูดีใจ มา สำหรับคนอื่นๆที่สนใจพี่โกติแล้วเข้ามาก็ <laughs> ออกเชิญออกไปได้เลยค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนน่ารักแบบนี้นะเป็นคนบ้าบอนะคะ นะคะ เสียงดังนะคะ เออ วันนี้ เอฟ บี ไอ บอกว่า <laughs> ขอ เอฟ บี ไอ หนู บักบักฝรั่งหนุ่ม เอฟ บี ไอ ขอบอกว่าไม่สู้ ขอไม่สู้ ดุดันไม่เกรงใจใครมาแล้วบอกว่าไม่สู้ โอเค วันไหนอยากสู้มาแล้วบอกว่าจะสู้ <laughs> วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้ปวดหัวเออเออเออ ไม่สู้แล้วเขาไม่อยากสู้ เออโอเคปกติคือแบบมาอะไรอย่างกับวางแผนแบบว่าโอ้โห เป็นแบบนักวางแผนอะของเท่ ของเท่ ไลฟ์เขาทีคือครั้งหนึ่งคือแบบเหมือนจะออกรบตลอดเวลามันจะมีความตึงแล้วก็เครียดตลอดเวลา เห็นคนเยอะเปล่าอาจจะใช่เดี๋ยวคนก็ค่อยๆไหลออกไปแซกเอ้ยกลัวอะไร นางตลกดีใช่ จริงๆนางก็เป็นคนน่ารักแหละเนาะหนูว่านะจริง วันนี้มาเจรจา ไกลเกลี่ยไกลเกลี่ยทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาไกลเกลี่ยตอนนี้อ่ะตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกรบมากเลยนะพี่ชาย สนามรบไม่พอ ปกติเลยกดมาจังเลย กดมาจังเลยกดมาแบบโอ้โหเพิ่งเปิดได้หนึ่งนาทีอะกดมาอย่างเงี้ยโอ้จะตาย แบบทุกวันทุกวันนะเขาจะแบบว่าอเล็กซ่าเออเหมือนเรียกซีรีอะ เอออเล็กซ่า เป็นเพลงเป็นเพลงนี้ ที่ Apple Music นะเขาจะเขาจะแบบเขาจะมีแอปของเขา ว่าเราจะเปิดเปิดเพลงนี้เนี่ยเพลงนี้เพลงนู้นแล้วคือจะไม่คุยกับเราเราจะบอกว่าเขากำลังจะวางเขากำลังจะวางแผนนะคะเราจะมาดูกันว่าเขากำลังจะป่าเราไหมนู่นนี่นั่นคือเขาจริงจังมากซึ่งเขาปิดไมค์ปิดลำโพงหนูเขาไม่ได้ยินไง เออคนเยอะถอยทับแล้วคือหนูว่าเปิดเปิดไมค์เขาอยู่อะหนูก็ได้ยินเขาหมดอะเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกสามสิบวิเราจะสั่งส่งนวมนะคะส่งนวมเสร็จแล้วเราจะตีเลยแล้วแล้วก็แบบว่า เขาตีเราอะอีกสามสิบวิอย่างเงี้ยคนในห้องเราก็รู้รู้เรื่อง อืม มันก็มีวิธีรับมือไง เขา พี เค แบบจริงจังจริงจริงจังเวอร์จริงจังเกิน ก็ดีแล้วแหละรักษาสถิติอะไรคงคงเป็นนักวางแผนเลยอะ ถ้าสมัยก่อนนะคือก็คืออยู่ในแผนกแบบว่า แบบ แบบคนที่เขาอะไรอะแม่ทัพอะ แม่ทัพที่เขาวางแผนฆ่าศึกอะใช่เลย เอฟ บี ไอ วางแผนยังไงรู้เขาวางแผนแต่ละอย่างนะเรารู้หมดทุกคำเลยไงประเด็นนะเขาพูดภาษาอังกฤษ โอ้ย หน่วยกลยุทธ์เออฝ่ายกลยุทธ์แต่แบบว่าผมว่านะครับ แม่ทัพ เราต้องไปตรงนี้ครับ แล้วเราก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับเพื่อจะให้มันทางตันหรือว่าไม่งั้นเราจะต้องอ้อมเข้าตรงคือเขาเป็นอย่างนั้นเลยอะจริงๆวางแผนยังไงให้คนรู้ก็คือแบบแซกค่ะ โคตรจริงจัง มาทีไม่เคยไม่จริงจังแต่มาทีไรก็บอกแผนหมด แล้วมันก็ปิดลำโพงแล้วเราก็พูดภาษาไทยมันก็ฟังไม่ออก เราเราก็แบบอ้าวเขาจะตีเราแล้วพี่ <laughs> เราแบบรู้รหัสมาเออเขาจะตีเราแล้ว อ๋อเขาพร้อมแล้วอ๋อนี่เขากำลังวัดวัดเราอยู่ กลยุทธ์ทำไมถึงหลุดถึงฮาน่าได้ไม่คือมันพูดไม่ได้จริงๆอะคือเขาเขาแบบ เขาไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้อ่ะเขาคิดอะไรอยู่แต่เราไม่ได้ปิดเขาไงเราก็ฟังวางแผนอย่างจริงจังเลยแล้วมีการบิวด้วยนะแบบว่านู่นฝั่งนู้นอ่ะเขาเอาแน่แน่นอนครับบอกเลยคนดูเยอะขนาดนี้ถูก มันจะมันมันเขาจะคะแนนเขามันไม่มีแค่แถบๆหรอกผมว่าเขาต้องมี snipe มีอะไรแน่นอนดูทรง ซึ่ง ฝั่งเรากำลังคุยเรื่องแบบปัญญาอ่อนมากอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเราต้องรอดูท่าทีการตอบโต้ของเขาก่อนว่าเขากำลังจะทำยังไงต่อแล้วก็แบบ <clears throat> คือมึงไม่รู้อะไร กูยังบอกเลยว่ามึงจริงจังจังเลยกูแซวมึงอยู่เนี่ย อ๋อเรื่องเล่าที่ค้าง เรื่องไหนอ๋อเรื่องนั้น นี่ อ่ะไอเรื่องที่ค้างไว้อะพ่อพ่อแม่แม่หนูจะเรียกแฟนคลับหนูว่าพ่อพ่อแม่แม่นะเพราะว่าทุกคนคือพ่อแม่ของหนูเป็นเปรียบดังลูกสาว คือว่าด้วยการที่ วันนั้นเมื่อวานน่ะฉันจัดดราม่าของฉัน เธอเข้าใจใช่ไหมว่าเราเราแบบว่าไปเคยชอบใครสักคนอย่างจริงจังไหมคือความชอบที่แบบว่าทำให้เธอนอนไม่หลับ แบบเขานัดกับเธอว่าจะไปเจอกันที่พาต้าไปเจอกันที่แบบ โรงหนังสกาล่าหรือแกจะไปเจอกันที่วัด หรือใดๆก็ตามอ่ะในสมัยของเธออ่ะ สมัยนั้นมีอะไรบ้างฉันไม่รู้ เธอไป เจอเขาเขานัดเธอแล้วจะไปไปแบบเจอกันอุ๊ยที่ลิโดสยามหรือใดๆก็ตาม หรือไปเจอกันหน้าป้ายรถเมล์สมัยก่อนมันเจอกันยังไงไม่รู้แต่เธอเข้าใจไหมวันก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะมีความแบบ นอนไม่ค่อยหลับอะ แบบไม่เคยหรอ คนที่ทำให้เราแบบไม่เคยไม่เคยเลยถือศีล ค่ะนั่นแหละเอาเป็นว่า มันจะมีความแบบ มันจะแบบว่าโอ๊ยอย่างเงี้ยมันจะนอนไม่หลับอ่ะคือหนูเคยเป็นนะมันขนาดว่านอนไม่หลับมันจะคิดถึงวันถัดไปแล้วว่าแบบว่าเมื่อไหร่มันถึงเวลาเมื่อไหร่จะถึงเวลาเราต้องรีบผู้หญิงอะจะต้องรีบตื่นมาแต่งหน้ากว่าสามชั่วโมงเลยนะไม่รู้ตื่นเร็วก็เออมันตื่นเต้นมากแล้วสมัยเนี้ยมันมีโซเชียล เราจะรู้ว่าเขาอะเอ้ยเราอาจจะแบบเคยเห็นแฟนเก่าเขาหรือว่าเคยรู้ว่าเขาแบบโอ้เขาจะชอบสไตล์นี้นะจะดูจากที่สถิติการกดไลค์ของเขาหรือคน follow ของเขาอะไรเงี้ยเราก็จะไปส่องได้ไงแต่สมัยก่อนอะมันต้องอิงมาจากเขาเคยคบแฟนเก่าแบบไหน หรือเขาชอบผู้หญิงแบบไหนซึ่งเราก็จะแบบว่าดูทรงแล้วอะวันนั้นที่เขาทักว่าเราสวยอะคือวันที่เราอะทาปากสีนี้หรือเราเขียนคิ้วโก่งประมาณนี้ เออเราก็จะแบบทำแบบนั้นเข้าใจปะ ใช่ไม่ถูกค่ะฮาน่าถูกฮานะไม่ถูก ใครพิมพ์ให้หนูเนี่ย พี่พัฒนาหนูชื่อฮาน่า ฮาน่าผิด พี่พัฒนา เคยผู้นัดไปดูผู้ตื่นเต้นนอนไม่หลับสรุปนอนหลับใน <laughs> สงสาร จริง จริงมันจริงๆนะหนูพูดจริงๆคือมันเป็นความตื่นเต้นที่แบบวันนั้นอะพอหนูพอไปถึงอะมันก็ยิ่งคิดอีกนะฉันต้องนอนฉันต้องนอนฉันต้องนอนเพราะฉันไม่นอนฉันจะโทรมฉันอยากผิวเปล่งปลั่งประกาศแบบแบบไฟออร่าฉันต้องนอนฉันต้องนอนท่องอย่างนั้นแหละแต่มัวแต่บิด นอนแล้วบิด จินตนาการอยู่นั่นแหละ ตอนเจอกันจะทำได้กันดีวะ ตอนเจอกันจะยิ้มแบบไหนดีวะ ถ้าเขาพูดคำนี้ เราจะ ยังไงอะ เข้าใจปะ แบบเราจะดูว่าแล้วตอนแรกอะเราจะเราจะหันไปแบบอย่างนี้หรือเราจะหันไปแบบอ่ะเราทำเป็นไม่รู้เอ๊ะแอบไปซื้ออะไรก่อนได้ไหมนะแบบ เข้าใจปะทำแบบโอ๊ย อ๋อซื้ออันนี้มาฝากนู่นนี่นั่นมันจะมีความแบบเออเอ้ยชุดชุดนี้แบบเมื่อวานเลือกแล้วมันสวยทำไมวันนี้มันไม่สวยวะ ความผู้หญิงอะเธอ เป็นงั้นจนเช้าถูก เธอฉันนอนเขินอะ นอนจินตนาการนอนเขินนอนคิดก่อนว่า pattern ในการใช้ชีวิตของฉันในพรุ่งนี้ที่ฉันจะไปเจอคนนั้นอะมันจะเป็นยังไงวะจนมันแบบนอนแล้วบิดอะ เราไม่เคยเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยเป็นความเขินที่แบบว่าเขานัดล่วงหน้าแล้วเราแบบว่าบิด นอนแล้วบิด บิดอยู่นะนั่งดูนาฬิกา ทุกทุกครั้งที่ดูนาฬิกา เอ้ยเพิ่งผ่านไปสิบนาที หนูคิดว่าสาม ชั่วโมง
Hi ฮานา
Hi my son ลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชาย is my my son
อ่า yeah ลูกชายใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่หมด เออใช่ครับ잠시만 나 배터리만 체크할게
โอเค ตกใจ Today, Hana,
seventy-three percent เจ็ดสิบสาม My son, yesterday why you cry?
yeah. Oh, because my best friend sing for me. Yeah, that's all.
You gonna have a big big match soon, right?
No big match. Actually, in Korean again start event show, but it's not alone. We make a team
Teammate อืม
and team team big match actually.
อืมทีม
In name is
อืม
Super Crew match.
อ๋ อ
But me and uh, some famous in Korean host we are same team, but
Yeah,
actually you know maybe four months ago I'm really facing growing up because of my papa and my M V P is really so fasting support me and I'm really fasting growing up, but I'm waiting for a really big project in Korea, really important project.
yeah. อืม
I can turn on my live show one month and then I got a sick and
Yeah. อ่า อืม I see.
my doctor say, "Oh, you need to take a rest. You stop your working." But I say, "No, I can't." But no, you can. You need to take a rest. And I don't turn on my live show one month, and I'm really going down, really fasting down. And then right now, my feeling, oh, I can't do it.
อื ม
I think
짐 될까 봐?
uh, I I wanna cancel the my team, but they guys say it's okay, it's okay, we just try. But my feeling and my I say my family really sorry that. And then yesterday I really a lot of thing in my head, but really suddenly my friend inviting for me and okay I can join, but she's saying really suddenly, okay, Heejun, I can sing for you, but this sing
ที่สองอืม
mean yeah, this song mean really really friendship, amazing friendship.
อ๋อ
It's okay. I'm your friend. I'm your behind.
อืม
I support to you.
อ๋อ
Don't worry. And
อื ม
I'm feeling
อ๋อ
actually I got a stress, but a little, a little because I'm real life working and I'm really important to my life show. But I a lot of thing in my head. Oh, what should I do? What should I do every time? But right now it's okay.
I think you think a lot of thing and you not talk, yeah,
Yeah, <laughs> yeah, that's right.
and you are not talking, so
I don't want to talk.
I know, I know.
Because Hannah, yes, because if I say, oh, I'm really hard time still, but my friends in some my people It's not only you. Every everything every every guy some hard time. It's not my business.
Why you care about another people?
I don't know because it's it's my personality. I won't change.
Yeah, I know, I know. But you can say to me.
Yeah, Hannah know, Hannah know that.
You can you can say to me.
Before Hannah really big 뭐라 해야 되지? 큰 나에게 격려를 해줬다. I know that, but I really scared and my personality really worried about
I know, I know, I know.
someone guys and another.
ขอบคุณนะคะของขวัญ
I want to change my personality, but really hard
You don't have to change.
right now.
It's okay. You are really good now. ทำดีแล้วป้าป้าตาทักกี้ขอบคุณนะคะ You are really good now.
Oh my god, Hana family is so sweet everything. Hana family is so sweet every time. I think so too.
My mama is really sweet. My mama and papa.
I think you really similar and your mama and your papa.
Really?
Yeah, because because you guys know Hana, we met maybe two months ago. Hana really amazing.
Yeah.
What is that? Ah, wait, ทุกคน
Amazing what?
Everyone wait.
I'm your mom.
<laughs> I know.
Ah, amazing what? ปีสองอะไรกันน่ะเธอก็เขาเครียดนั่นแหละแล้วเขาคือมันมันไปไปไปแข่งเป็นทีมแล้วเขากลัวตัวเองเป็น
진 라 운 동은 내가
แบบ ความลำบากให้กับฝั่งตรงข้ามที่ฝั่งทีมตัวเองอ่ะอีกคนนึงก็ดังเราก็แบบเมื่อก่อนนะเคยแบบสูงแล้วเขาหยุดไลฟ์ไปเดือนนึงเพราะป่วยแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครดูแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบกลัวกลัวแบบสู้ไม่ได้เป็นน้ำหนักให้อีกคนนึงอ่ะอืม
Oh, that's right. I think not good city, but I can try.
เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
Huh?
อ่า like a
큰 힘이 되고 걱
Oh, no, no.
energy have
เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
อ่ะ
และเป็นห่วงผม
อ่า
แต่พฤติกรรมแบบนั้น หลังจากที่ผมกลับมาเกาหลีแล้ว ก็ยังดำเนินต่อไป ถามถึงสภาพความเป็นอยู่ด้วยการติดต่อ
อ่า
อบอุ่นมากจริงๆ
Not good city?
아니야 좋아 좋아
Yeah,
좋아 good good.
really, I'm really surprising, but my personality, I 알람이 영어로 뭐였지?
아, 알람?
어,
알람은 알람이잖아. 알람?
아, 그런가?
응,
My phone alarm
응,
every day, every time mute.
응,
I I can't turn on my alarm, but I check my I G D M.
응.
But someone I check in click my D M, Hannah say it's okay, Hijun, everything's good. And, oh my god, I I check and but my <laughs> personality Oh, what is that? I'm really lazy, 게을러, lazy.
Lazy, lazy.
응, I'm really lazy.
Just see, just see outside.
Yeah, just see.
เออ
Oh my god, I really, I really touch it. But no, I, I will chat Hana. I will chat Hana. But if someone guys send me, but oh, in someone guys, oh, Heejun, you have a money, please. 빌려달라고.
โอ้
그럼 이 그런 거 체크 안 하지.
อ๋ออ๋อ
그런데 이제 체크하는데, yeah, I really touch it for Hana.
อ๋อ อืม คือเหมือนเห็นฮาน่าทักไปตลอดก็คือตอนที่เขาป่วยเราก็ทักไปถามว่า you sick
Thank you so much, everyone.
แบบดีขึ้นไหมกินยาแล้วอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยเข้ามาตอบเร็วแต่นี่ก็ไม่ได้อะไรไงแต่เขาบอกเขาเห็นอยู่ไกลๆแล้วซึ่งแบบว่าเห็นฮาน่าแบบให้กำลังใจตั้งแต่ที่ไทยแล้วขนาดเขากลับแล้วเราก็ยังให้กำลังใจอยู่ It's okay. Okay.
Yeah, that's right. I need to change my thing and
No, you need you don't need to change. It's okay.
that's right.
It, it's okay.
<sighs> Today I don't want crying.
I I know I know, but you don't have to change.
I'm
It's yourself. Be yourself.
That's right.
And and you are already good and nice. And I know you can you cannot say because you feel sorry. You cannot say that help me please.
Yeah.
You cannot say because you feel sorry, so you acting like you happy. But now you are not happy because you worry inside.
Oh my god. <laughs> Okay, stop. Oh.
You you cry because now you are not happy because you worry about your fan, you worry about teammate that you're gonna see in future. You worry เป็นห่วง and
Because yeah, that's right.
미 안 하 니까 every day is sorry. Like 미안해서 I cannot say because I'm sorry. I cannot say because I don't want them to see me like I'm up, I'm weak. I'm
음.
mm, I'm baby. I don't want to make them uh uh get stressed because of me. I know.
만약에 이 이벤트를 나 혼자 했다면 나는 솔직히 크게
어, 응,
그래 혼자 열심히 하면 되지 했는데
응, 응,
팀 점수로 누적이 되다 보니까
응, 응.
한 사람이라도 처지면 이게 순 진짜 한국 호스트 다 참여한단 말이야 이거.
맞아.
그 나랑 같은 그 엠브이피가
응,
이제 곧 빅매치야 그분도 호스트가.
응, 응, 응,
그래서 이제 거기 이제 가고 이럴 것 같아서 이, 그럴 거니까 그래서 아 내가 그래서 아, 이거를 그냥 참여 안 한다고 할까 하다가
응, 응,
그냥 하라고 해가지고 하는데
응, 응.
그냥 그냥 해봐야지 뭐.
ก็นั่นแหละมันก็คือฮีจุนฮีจุนบอกว่าก็ เอ็ม วี พี เขาอ่ะก็คือพะพาเขาใช่ไหมเขาก็จะมี host ที่เขาเป็น เอ็ม วี พี ด้วยกันร่วมกันอยู่ใช่ไหมเขาเป็นครอบครัวเขาก็เห็นว่าอีกคนนึงเขาก็จะมีบิ๊กแมตช์แล้วตัวเองอ่ะคือบอกเอาเอาง่ายๆ point คือถ้าไปแข่งคนเดียวจะไม่มีปัญหาเลยแต่เนี่ยมันไปไปแข่งกับคนอื่นแล้วมันต้องเป็นแททีมแล้วพอเป็นทีมมันต้องเอาคะแนนรวม ที่จนเลยมีความกดดันเพราะว่ามันเป็นเป็นการแข่งขันของคนเกาหลีทั้งหมดอะนั่นแหละ
Yeah, that's right, Jaja. Right now, this team event show, I'm leader, but <laughs> I'm more than
แล้ว ใช่ใช่แล้วเขาเป็น leader
because right, right now I don't have M V P. Right now, that's right. Actually, right now I don't have M V P, but
อ่า อืม
I don't want my family.
To be pressure.
Yeah, I think I think so too. Me, uh, my family more than stressed because right now I don't have M V Ps and just just trying this event show and it's okay because I'm leader.
I know, I know, I know, I I know, I know.
Everyone is okay. Don't worry, it's okay.
Okay, okay.
We can do it. Just try, just try and enjoy.
<laughs>
Just try and enjoy everyone.
Okay.
Oh my God, Hannah, thank you.
You talk to yourself. You talk to yourself. You talk to yourself. พูดกับตัวเองให้ได้ก่อนฮีจุน
Okay, I can do it. I can do it. Let's go. <laughs> I can do it.
그니까 할 수 있어. You can do it.
Yeah, I can do it.
And if okay, if it's not being good, just try and
Mm-hmm. Yeah.
you try the best, okay? 그래도 여,
Oh my God, Dukon, really Hannah so sweet <laughs> every time.
진짜 열심히 했잖아. No. 아, 마마, 마마. So, 그냥 열심히 해서 뭐 안 된 거면 어쩔 수 없잖아. 그래도 끝까지 했잖아. 후회 없이. 할 수 있어.
That's right.
기대 너무 많이 하지 마. 실망하는 거 싫은 거 알아.
음,
근데,
맞아.
근데 그거를 기대를 안 하고 그냥, 그냥 놓고 가봐.
음,
근데
that's right.
그래도 최선을 다해서, 오케이?
Thank you, Hannah. Thank you so much.
잘하고 있어. 오케이?
코콘카.
아, 시준 오빠. 파이팅.
뭐야?
When when is your when is your big match day? My fan ask. Your fan ask?
Oh, May twenty-nine start
Uh, May twenty-ninth.
and June three finish.
Ah, one week.
Yeah. I think
Oh my god.
big match, uh, I think just we're team team big match
I understand.
every time, every day, one weeks.
Is I know. I understand. So you can use booster?
No, I don't need booster.
So you you cannot use booster, right?
Yeah, we don't need.
Oh, in Taiwan already finished
Oh, really?
doing like this, same.
Oh, yeah, I think so. Oh, yeah, yeah, same, same.
육십사 하고 육십사에서 이렇게 반 잘리고 반 잘리고 반 잘리고.
Oh, 맞아, that's right.
Yes, in Taiwan already start. เหมือนหาวอ่ะ เหมือนเหาอ่ะ ที่มันเข้ารอบหกสิบสี่คนอ่ะหกสิบสี่แล้วก็ตัดครึ่ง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 อ่ะเหมือนเหาอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
음, 맞나? 아, 이렇게 하면 안 보이는구나.
Yeah, I I know I I know we know we know because my friend Hao already finished Taiwan match.
아, that's right. 아, 아,
It's same. 어, 어, 뭔지 알 겠 다.
let's go.
야, 틱톡, 틱톡, 야, 픽, 틱, 틱 톡. 음, is TikTok, yeah. Yeah, TikTok.
TikTok is God.
음, 음, TikTok is God.
Right now, TikTok is God.
음,
<laughs>
음, TikTok is God.
We we can say that. Okay, TikTok, thank you so much.
<laughs>
I love TikTok.
TikTok. เออที่ที่เราจัด มาก็เออเออ
Yeah, we,
เออ
we just say only I love TikTok.
อื
My life only TikTok.
ม Yeah, TikTok.
Thank you so much.
Wow, TikTok. I'm so happy. No pressure. I'm okay. TikTok, I'm okay.
That's right.
Yeah.
I'm okay.
Oh my God, TikTok. Wow.
Oh my god, who are you? Oh, Koi. Hi, Koi. Xin chào.
오케이. 이 준 파 이 팅 잘하고, 요즘 잘하고 있 어.
Thank you so much, Hannah. Mm.
막 왔다 갔다 방송 잘하고, 있는 거 보여, 보여. 오케이? My brother, you can do it.
The uh, actually, I if I go to next time visit the Thailand,
음.
I first time uh, I go to your restaurant first.
Okay, let's see. Let's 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 come and and talk with me. You can talk with me everything. Okay? 아, 어려운 거 아는데, 근데 난 진짜 이해할 수 있어.
Thank you so much.
Really. 오케 이?
Thank you so much, Hannah.
파 이 팅!
Really, thank you so much.
그 리 고 자기 탓하지 마. 잘못한 거 없어. 오케이?
Okay.
Already good. 응.
Thank you so much, Hana family, Hana family and Hana mama.
Thank you so much, Heejun family.
Thank you so much.
Thank you so much.
Bye bye.
Fighting.
See you later, Hana.
Okay.